มาตกแต่ง planner หรือว่าไฟล์เอกสารของเราให้น่ารักแบบนี้ด้วยสติกเกอร์กันค่ะ วิธีใช้ digital sticker ในแอป Goodnote ทำยังไงได้บ้างไปดูกันค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการที่เราเนี่ยมีสติกเกอร์หรือว่าไฟล์รูปภาพนะคะ อยู่ในแอปคลังภาพอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเซฟมาจากที่ไหนก็ตามก็จะอยู่ในคลังภาพใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดึงคลังภาพออกมานะคะ เปิดเป็น สอง แถบแบบนี้ได้เลย และวิธีที่ง่ายสุดๆเลยนะคะ ก็คือการลากภาพเนี่ยลงในแอป Goodnote ได้เลยค่ะ ตอนลากรูปลงมานะคะ จะมีเครื่องหมายบวกสีเขียวๆแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ค่ะ ตอนย่อขยายรูปนะคะ ก็จะเห็นถึงความแตกแต่พอซูมเข้าไปเนี่ยน้องก็ไม่ได้แตกนะคะ ใช้ได้ปกติค่ะ วิธีที่สองนะคะก็คือเพิ่มจากตรงไอคอนรูปภาพในแอป Goodnote ได้เลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีข้อเสียตรงที่เราต้องเลื่อนภาพจนกว่าจะเจอภาพที่เราต้องการค่ะ แต่คุณภาพของภาพก็เหมือนกันเลยค่ะ สามารถใช้สติกเกอร์ได้เหมือนกันเลย วิธีต่อไปนะคะ วิธีนี้ก็แนะนำเหมือนกันค่ะ ก็คือใช้แอปไฟล์ลากออกมาเป็น สอง แถบแบบนี้คล้ายๆกับการทำในคลังภาพเลยนะคะ ถ้าใครซื้อไฟล์ดิจิตอลจาก bbears.station นะคะ เวลาเซฟเนี่ยก็จะเข้าไปในแอปไฟล์ก่อนที่เราจะเซฟเข้าไปในคลังภาพอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเซฟในคลังภาพนะคะ สามารถใช้ไฟล์ที่อยู่ในแอปไฟล์ได้เลยค่ะ วิธีนี้แนะนำนะคะ เพราะว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันจะแยกเป็นโฟลเดอร์อยู่แล้ว ซึ่งจะง่ายต่อการใช้งานมากๆค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้สติกเกอร์ที่ไม่ได้แยกเป็นตัวๆมาให้นะคะ แต่ว่าเป็นพื้นหลังแบบโปร่งใสไม่มีพื้นหลังนะคะ เปิด สอง แท็บขึ้นมาจะเป็นเปิดคลังภาพหรือว่าแอปไฟล์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ลากรูปลงมาเหมือนปกติได้เลย กด crop ตัดนะคะ แล้วก็เลือก Freehand นะคะ จะได้วงรอบตัวรูปที่เราต้องการได้ค่ะ วงเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นแค่นี้ก็จะได้สติกเกอร์เป็นตัวๆออกมาแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นการเพิ่มรูปเข้ามาแบบกดไอคอนรูปภาพนะคะ จะไม่สามารถใช้กับไฟล์ png แบบนี้ได้นะ และวิธีสุดท้ายของการใช้ Digital sticker ก็คือการสร้างคอลเลกชันของสติกเกอร์ของเราขึ้นมาค่ะ กดไปที่รูปดาวตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นโฟลเดอร์เก่าๆนะคะ ที่เราเพิ่มไว้ค่ะ จะเป็นคอลเลกชันเก่าๆนะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มคอลเลกชันใหม่ให้เลื่อนไปนะคะ แล้วกดบวกเพิ่มรูปได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการเพิ่มนะคะ พวกไฟล์สติกเกอร์ต่างๆ ตั้งชื่อเรียบร้อยนะคะ กดสร้างได้เลยค่ะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ เราสามารถจำแนกประเภทสติกเกอร์ที่เราอยากจะรวมกลุ่มมันไว้ด้วยกันแยกเป็นคอลเลกชันจะสะดวกเวลาใช้มากๆเลยค่ะ แค่กดดาวตรงนี้แล้วก็เปิดคอลเลกชันที่เราต้องการกดที่รูปแล้วก็จะได้สติกเกอร์ออกมาใช้แล้วค่ะ เขาเรียกว่าการเพิ่ม element นั่นเองนะคะ แต่ว่าการเพิ่ม element เนี่ยจะไม่รองรับการเพิ่มเป็นไฟล์ png ที่มีหลาย ๆ รูปอยู่ในรูปเดียวนะคะ เดี๋ยวลองทำให้ดูค่ะว่ามันทำไม่ได้นะ มันจะไม่สามารถกด crop ตัดรูปตามตัวได้นะคะ นี่นะคะจะไม่มีคำว่า crop ตัดเลย เราจะไม่สามารถตัดรอบตัวมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำวิธีเดิมเลยก็คือการให้เปิด สอง แท็บนะคะ แล้วก็ลากรูปลงมาโดยตรงได้เลยค่ะ เนี่ยมันจะขึ้นว่ามี crop ตัดให้นะคะ แล้วเราก็กด freehand วงรอบรูป แค่นี้ก็จะใช้ไฟล์สติกเกอร์แบบนี้ได้แล้วค่ะ ขอให้สนุกกับการใช้ digital sticker นะคะ